สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผม อ่า อี พี นี้นะครับผมเป็นพี่หมีรีวิวไพ่นะครับสำหรับที่หมีจะหยิบมารีวิวนะครับ เป็นสำรับที่โคตรสวยนะครับแล้วก็เป็นสำรับที่ยี่ห้อที่น้องๆทุกคนหลายคนรู้จักอยู่แล้วนะผมต้องบอกก่อนนะว่าไอ้ก่อนหน้านี้ สองสาม อี พี เนี่ยก็อาจจะเป็นยี่ห้อใหม่นะครับผมที่น้องๆไม่เคยเห็นนะครับแต่ยี่ห้อนี้เห็นกล่องน้องๆอ๋อแน่นอนนะครับสำหรับที่หมีจะหยิบมารีวิวนะมันเพิ่งออกมาปีที่แล้วนะครับผมนั่นก็คือสำรับนี้ครับ Tally Ho นะครับผมตัวนี้มันชื่อ Metallic นะ Metalluxe Metallic นี่แหละสักอย่างนะต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้ต้องบอกต้องพูดจริงๆว่า รีวิวโคตรยากถามว่ายากยังไงนะครับผมตัวนี้เนี่ยหลังไพ่จะเป็นฟอยล์สีนะน้องๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือที่น้องๆเห็นสีมันสะท้อนแสงเนี่ยจะเป็นฟอยล์สีน้ำเงินนะผมตรงนี้คือจะเป็นสีทองนะอ่ะ Tally Ho หน้ากล่องน้องคุ้นกันอยู่แล้วนะผม Tally Ho หน้ากล่องจะเป็นแบบนี้แทบทุกกล่องจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะผมจะแตกต่างแค่ตรงคำพวกนี้แหละนะครับผมรุ่นนี้ชื่อ Metalluxe นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันด้านข้างนะครับผมก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับก็คือใช้ Linoid Finish นะครับผมแบบนี้นะครับ Made in ยู เอส เอ เหมือนเดิมด้านข้างนะครับผมก็คือจะเขียนว่า The United States Playing Card Company นะครับ แบบนี้ส่วนด้านล่างนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันเพิ่งออกนะผม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เหมือนเดิมเลยส่วนด้านหลังจะเป็นหลัง Circle นะครับผมตัวรุ่นนี้มีเฉพาะหลัง Circle อย่างเดียวนะ อ่าดูนี่เห็นไหมมันจะสะท้อนแสงแบบนี้นะครับผมนี่มันจะเป็นฟอยล์สีน้ำเงินน้ำเงินนะครับส่วนสแตมป์ก็คือยังเป็นสแตมป์ standard ปกตินั่นแหละนะครับของอ่า Tally Ho นะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับลิ้นกล่องลิ้นกล่องก่อนเออลิ้นกล่องก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็คือเขียนเป็นแบบเอ่อดีไซน์ทุกอย่างจะเป็น Tally Ho เหมือนเดิมเลยนะผมเขาเขาใช้คำเดิมหมดเลยนะอ่ะโอเคที่นี่ด้านในกันนี่เห็นไหมหลังกล่องเป็นยังไงเนื้อไพ่แบบนั้นเป๊ะเลยนะผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูสี่ใบที่แถมมาก่อนนะครับชึบสี่ใบที่แถมนะครับอย่างแรกมาใบแรกนะครับผมใบแรกนั่นก็คือใบที่เป็นบอกชื่อรุ่นนะครับผม Metalluxe นะครับ ตัวนี้ อ่า ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเขาเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเป็นมีเวอร์ชั่นที่เป็น Light Reflection ก็คือเหมือนแบบว่า เนี่ยสะท้อนแสงอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็มันทำให้ดูแบบ แพงอ่ะอ่ะ Luxury นะมันดูแพงอ่ะนะโอเคนี่นะผมประมาณนี้นะตัวนี้นะครับผมใบที่สองนะครับตัวนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนแบบเอ่ออารมณ์ประมาณว่า เป็นโลโก้อ่ะเป็นแบบ โฆษณาอ่ะไพ่โฆษณาใช้คำนี้ดีกว่านะครับผมส่วนสองใบน้องๆอยู่แล้วนะครับผมโจ๊กเกอร์เหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่าตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมมีแค่มีสีกับไม่มีสีนะ อ่า โจ๊กเกอร์ก็ประมาณนี้นะชอบหลังไพ่นะครับผมอ่ะหน้าไพ่น้องๆคงน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าหน้าไพ่เนี่ยก็น่าจะไม่ต่างจากเดิมนะผม Ace โพธิ์ดำนะครับต้องบอกนะครับว่าตัวนี้เนี่ย หน้าไพ่จะเป็นแบบ standard โป๊กเกอร์ทั้งหมดนะครับผมสิ่งที่มันสวยเนี่ยคือข้างหลังอย่างเดียวจริงๆเลยนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้ดูข้างในกันทุกอย่างยังคงเป็น Tally-Ho เหมือนเดิมเลยนะผมนี่แต่ตัว Jack Queen King เนี่ยตัวนี้จะเพิ่ม detail เล็กๆมานะครับเช่นตรงส่วนเนี้ยมันอาจจะเป็นสีอื่นถ้าไม่มีใจผิดนะเนี่ยเขาทำให้มันดูเป็นคุมโทนสีให้เป็นสีเดียวกันคือออกเป็นสีน้ำเงินทองตามหลังไพ่แบบนี้นะครับผมตามสีหน้ากล่องนะอ่ะเขาจะคุมโทนให้เป็นแบบนี้อันนี้ Queen โพดำนะ King โพดำนะครับแล้วก็ไปดูแจ็คเห็นไหมมันก็จะออกเป็นคุมโทนพยายามจะคุมโทนให้ได้สีคล้ายๆกันเลยนะผมเนี่ยถ้าน้องดูดู King ข้าวหลามกับ King ดอกจิกในกล้องเนี่ยพี่หมีพี่หมีค่อนข้างมั่นใจว่าเนี่ยสีมันจะคุมโทนคล้ายๆกันนะครับแบบนี้อ่าชึบ นี่นะครับผมแล้วก็ไป King เนี่ยหน้าพอพอมันเป็นหน้า standard เนี่ยก็เอาตรงๆไม่รู้จะรีวิวอะไรนะแต่อย่างที่บอกครับว่าสำหรับเนี้ยที่มันสวยเนี่ย จริงๆเลยสำหรับเนี้ยที่มันสวยคือตัวหลังไพ่นี่แหละหลังไพ่เนี่ย คือเห็นวันแรกโอ้โหชอบเลยอะนะครับผมเพราะว่ามันแบบ มันสวยอะ Tally-Ho ทำแบบนี้ไม่ได้เยอะมากนะแต่ละปีเนี่ยถ้าเป็นถ้ายิ่งเป็นไอเวอร์ชัน Metalluxe ไอ Metallica หรือ metal เม เป็นฟอยล์แบบเนี้ย เอาจริงๆนะใน Tally-Ho โดยโดยส่วนตัวหรืออาจจะเคยเห็นก่อนหน้านี้แบบไม่แน่ใจนะส่วนตัวพี่หมีเนี่ยเพิ่งเห็นสำหรับเนี่ยสำหรับแรก คือโดยปกติ Tally-Ho จะชอบออกแบบเป็น winter เป็นแนว summer เป็น autumn อะไรเงี้ยอันนี้เคยเห็นอยู่แต่พอมันออกเป็นเชิงฟอยล์แบบนี้เพราะเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ย Bicycle เพิ่งออกตัวฟอยล์มา พอเห็นสำหรับนี้ปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย สวยดีว่ะนะครับผมก็เลยเอามารีวิวนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ไม่ได้มีความพิเศษใดๆทั้งสิ้นแต่อย่างที่บอกเขาว่าเป็นฟอยล์แบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกอย่างนะเวลาเรากลับด้านเสียบเป็นอย่างนี้เห็นไหมก็ยังเห็นนะเห็นไหม น้องเห็นไหมมันจะเห็นความแตกต่างเลยทันทีนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะอันนี้เอาไว้เล่นกลแบบในเชิงที่ไม่อ่าเขาเรียกว่าเป็นเชิงแบบ เป็นแนวเล่าเรื่องเป็นแนวแบบเป็นกลแบบเขาเรียกว่าอ่าไม่ได้ set up อ่ะเป็นกล จำชื่อไม่ได้สิ impromptu คือคือเล่นแบบแกะกล่องมาเล่นทำตามที่นักมายากลบอกเล่นได้เลยนะครับผมไพ่สำรับนี้เหมาะแบบนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ทุกสำรับที่หมีรีวิวนะครับยังคงย้ำกันเหมือนเดิมนะครับว่า ไม่เหมาะกับการไปเล่นการพนันนะครับผมไพ่ สำรับแบบนี้เหมาะกับการเอาไว้สะสม หรือไม่ก็เอาไปเล่นมายากลเท่านั้นนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากเป็นเจ้าของไพ่สำรับนี้นะครับผมก็ไม่ยากนะครับผมก็สามารถกดสั่งซื้อได้ในช่อง description ด้านล่างจะเป็นร้านไลน์ของพี่หมีเองนะครับผมก็น้องสามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับผมอันนั้นก็คือเร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมสามารถกดสั่งซื้อโอนงโอนเงินแจ้ง การโอนเงินในนั้นได้เลยนะครับผมร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ขอบคุณน้องๆที่ เข้ามาอุดหนุนพี่หมีด้วยเนาะแล้วก็ เอาไพ่ที่ซื้อไปเนี่ยไปฝึกมายากลกันให้เพื่อนๆดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ใครที่ชอบการเรียนรู้มายากลนะครับกลไพ่นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่ กด subscribe กับช่อง Magic Bear Academy นะครับผมแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ใครกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพราะว่าทุกครั้งที่มีอัพคลิปใหม่เนี่ยมันจะแจ้งเตือนหาน้องทันทีนะครับย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า อยากดูสำหรับไหนพิมพ์ทิ้งคอมเมนต์บอกพี่หมีไว้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผม ฝึกกันไงเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด subscribe นะครับ